ไอเนี่ยของขี้โกง เปลี่ยนเป็นแปะ คนเป็นแปะ
เหลือ1 คะแนนก็บอก เยอะ ไม่ถึง10 คะแนน
หนุ่มมึงโซดาอย่างเดียว
เลิน มีเรื่องแล้ว
วัดหน่อย
หน้ากล้องก็ไม่เปิดป่ะ คนนี้ที่ไหนทำกันแล้ววะ ชนแก้วหน่อยป่ะ
วัดน้ำวัดคู่นี้เพิ่งแต่งงาน นี่เพิ่งแต่งงาน
เย้ย
มาฮานีมูนกันนะคะ
ทำไมเจ้าสาวเปลี่ยนบ่อยอย่างไรจิ
เจ้าสาวผิวจะคล้ำหน่อยวันนี้เล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำเยอะ
กินน้ำไปเยอะ
กินน้ำทะเลไปเยอะค่ะ
ตัวก็เลยบวม
บวมไปหน่อย
ตัวก็เลยบวม
คนนี้กำลังจะแต่งคนต่อไปนะครับ
นะคะเราหาคู่หน่อยนะคะ
อย่าฟ้องครับอย่าฟ้องครับ บอกผ่านทีวีไปเลยว่าจะแต่งเมื่อไหร่หรือจะท้องก่อนแต่งแต่งก่อนท้อง ให้เลือกเอา
หาผัวไม่ได้เลย
หรือทั้งท้องและไม่แต่ง
ท้องแล้วไม่แต่งค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วแต่งแล้ว
สาวไทยใจถึงอยู่แล้ว
ไทยใจถึงอยู่แล้ว
จะบอกให้วันนี้โต๊ะนี้อัพสเปซเลยทั้งโต๊ะ
โมเดลตรงกลางสาม
คนเดียวหมดเลยนะ
นะที่นะฮะ มีแต่คนสนใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชาว FPT นะคะอย่างเป็นทางการนะคะ ในค่ำคืนอันสนุกสนานเช่นนี้นะคะ Hawaii Night Party ของเรานะคะ ก็ขอให้สนุกสนานอย่างเต็มที่แต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอแนะนำสาวสวยข้างๆป่านก่อนหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้ว มาเป็น translator คนใหม่ของ FPT ค่ะ ป่าและแอลขอเป็นตัวแทนของทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะที่ เห็นความสำคัญแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้น และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆปีค่ะ
こんばんは。今日はパーティーメーカービジネスなので
โชคดีครับ โชคดี ผมมากับความโชคดี 4 ล้านกว่าบาท5 ล้าน โชคดี
はい、สวัสดีครับ今日は私は何も言いません。
ก็วันนี้ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้มีมาร่วมงานสักเท่าไหร่ในตอนช่วงเช้าอะค่ะ
I don't speak anything.
อ๋อภาษาอังกฤษด้วย
大いに楽しみましょう、一緒に。
ก็อยากจะให้ทุกคน
ชนนี้ข้างหลังไม่อีกชนนี้ไม่ใช่เหรอ เยี่ยมั่วเลย
はい、please, let's enjoy together tonight.
ขอให้สนุกสนานกันมากๆคุณคาวาดะซังค่ะ ท่านทุ่มเทในการเข้าประชุมนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับกิจกรรมเช่นนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการ มาด้านหน้าเวทีจาก ISO ค่ะ
อะไรวะเนี่ย จ้า
ทุกท่านสละเวลานะคะ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกันมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พี่พีทนะคะหนุ่มจาก PC นะคะ พี่เหลิมจาก production นะคะ คนสุดท้ายสาวสวยสุดของเราพี่โนค่ะ ปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เราสองคนนะคะ
ใจเย็นใจเย็น เรียกสอหอเรียกสอหอเรียกสอหอเลยเรียกสอหอเลย
ตรงนี้มีเรื่อง
ตอนนี้มีเรื่องแล้วเรียกสอหอ โอ้โห
โอ้ย เนาะ ผมรู้ละ ผมรู้ละต้นเหตุมาริโฮน่าขึ้นเมื่อกี้เสียงดังๆโต๊ะไหนโต๊ะ
ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว
บัสสุดท้ายครับขอเสียงบัสสี่หน่อยครับ พอครับพอครับเราเป็นสุภาพสตรีครับพอครับ
เดี๋ยวใจว่าหนึ่งมงคล อยากได้ขอแก้ตัว
บัสสี่เนี่ยถือว่าเป็นบัสที่มีเรามาขอพูดบรรยากาศวันนี้สักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่พลาดการเล่นกีฬามหาสนุกของเราไป
ครับ นะครับ
โอ้โห นะ
เสียใจอย่างแรง
เสียใจอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่ากีฬามหาสนุกของเรานั้นนะครับมีผู้ร่วมเข้าแข่งขันทั้งหมดทั้งสิ้น
นะครับ ครับ แสน
18 บวก 18 ได้
36
36ครับคน36คน
จริงๆแล้วพวกพี่เขาวางแผนกันแล้วให้ลงตัวเป๊ะ
ครับผมก็มาเล่นกีฬากันนะครับสนุกสนานนะครับก็มีเดี๋ยว
นะครับ นะครับ
แล้วนะครับเนื่องจากทางเราได้บอกในขั้นต้นแล้วว่าเรามีการตัดสินกันแบบ
ครับ
โกงไปโกงมา
ตรงไปตรงมาครับ
นะครับผลการแข่งขันกีฬานะครับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม
ครับ
เดี๋ยว ทีมสี
สีฟ้าครับ
ขอเชิญตัวแทนสีฟ้านะครับขึ้นมารับของรางวัลด้วยครับ ตัวแทนสีฟ้าครับนะ ในนี้นะครับก็จะมี
เดี๋ยวไปไหนครับ
ไม่ต้องครับมาแล้วมาแล้ว
มา ครับเชิญ
มาแล้วไม่ต้องมาแล้วมาแล้ว
มาครับมา เริ่มกังวลในคำถาม เดี๋ยว อะไรครับแม่
อ่ะเริ่มจากสุภาพสตรีก่อนเลยแล้วกัน
นะครับ นะครับ
นะครับเพราะว่ามีสุภาพบุรุษสองท่านนะครับสุภาพสตรีหนึ่งท่าน
ครับ
คำถามมีอยู่ว่า
ว่า
ก่อนที่จะมาถึง
ถึง
โรงแรมสวนบวกหาด
ครับ
เราเดินทางผ่านมาแล้วกี่จังหวัด
นาราธิวาสปัตตานี
ไปถึงเหรอ
พอดีบ้านผมมีคนจะไปสมุยครับ ตัวเก่านี่หมายถึงเสื้อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผิด
ครับ
ขอต้องข้อ2มาก่อนข้อ3
เอาไม่เป็นคนที่หล่อที่สุดในงาน
ถูกต้องครับ
นะครับขอดูคำกระดาษคำถามหน่อยนะครับกลุ่มที่ได้ข้อนี้ให้ออกไปเต้นทำท่าแปลกเองนะครับ และขอสัญญาว่าจะใช้ให้หมด
เอาเลยครับทั้งกลุ่ม
เรานับ1 ถึง 5ถ้าไม่ออกมาสละสิทธิ์
ถ้านับ1 ถึง 5ท่านไม่ออกมา มาเลยครับ
มาแล้ว
นี่ เอางี้พี่มาเต้นกี่คนพี่ก็เอาขวดนึงไปกินกันแค่นั้นแหละ
คนอื่นไม่แบ่ง
คนอื่นไม่แบ่ง คนไหนล่ะครับ เฉลยให้ฟังครับ
เดี๋ยวมีเฉลยครับ
เดี๋ยวมีเฉลยครับ นะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เต้นตามทีมงาน All Star
ฟังครับ
ตอนนั้นผมขอเชิญ น้องหญิงครับ
ครับคิดอะไรไม่คิดถึงใครไม่ออกก็
มาเลยครับ
น้องหญิงครับ
มาเลยครับ
ขาวสวยเลย พี่สี่ท่านนี้คัดมาแล้วนะพี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลครับ
อนงทำงานอยู่แผนกอะไรครับ
กูถ่ายให้ไปไม่ถ่ายก็ไปเต้น
ทำมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วและจะทำอีกกี่ปีครับ
ก็ทำต่อไปสิครับ
นะครับท่านต่อไปครับท่านต่อไป คนนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ชื่อต้นนะครับขอบคุณมากชื่ออะไรครับ กล้า ตัวไม่น่าจะกล้านะ ชื่ออะไรครับ ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยครับ เป็นธรรมชาติครับ ท้องผ้าไหลออกเชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลาง ถ้าหลับตาก็จะไม่เห็นนะครับว่ามีคนมอง นะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเพลงอะไรก็ได้นะเพราะถ้าฮูลาฮูล่าดูจากสี่ท่านแล้ว
คงจะลำบากนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องหญิงเต้นเป็น example ก่อนเลยแล้วกันครับน้องหญิงเชิญด้านหน้านิดนึงครับ
โอเคครับ
ดูให้ดีๆนะครับ
ทำไมต้องผิวปากครับสวยตอบสั้นๆถูกต้องครับ
โอเคครับดนตรีมา
ครับ เดี๋ยวจะไปไหนครับจะไปไหนต่อ ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
ดีจริงนะแซ่ โอ้โห โอ้โห อ้าว โอ้ย อ้าวแล้วดำน้ำ รับไม่ได้รับไม่ได้ โอเคโอเคขอบคุณมากครับโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยังครับพี่
อ้าว เดี๋ยวและที่เหลืออยู่2ชีวิตนี่หมายความว่าไง
ใจกล้า
โอเค
หน้า รัก
ไม่ใช่น่ารัก นะโอเคครับขอบคุณมากครับผ่าน
ขอบคุณมากผ่าน
เอาไปเก็บเข้ากูก่อน
นะ
ไม่สูญไม่สูญครับไม่สูญครับเชิญไปรอทางด้านนู้นเลยครับ
ยังครับยังไม่สูญ นะครับ
อายเอ้ย
อย่าลืมนะครับหารครึ่ง
ตาเจ้าละ มาทำไม
ถ้าจะไม่รอด <laughs> ขอเสียงตบมือให้พี่เขาหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๊กพี่กุ๊ก แหม พี่กุ๊กนะครับโอเคครับพี่กุ๊กก็เก็บครับ นี่มีงอนด้วย
คุณเอฟคำถามหายด้านนู้นครับอยู่ด้านนู้นครับพลิกครับพลิก
อ๋อ
หัวใจจะวาย
อาบน้ำในคลอง อาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูเดี๋ยวผมจะแนะให้ครับว่าไปเชิญใครนะครับ
ป้า
ใส่ดีครับ
ใส่ก้นครับ
ใส่ก้นครับ
ใส่ก้น
ใส่ก้น
ใส่ปาก
พร้อม3 4เอ้า
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
อาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทิ้งเฉยเลย
เดี๋ยวใครชวนใครเนี่ย ผมบอกว่าพี่ต้องชวนเขา
อ๋อไม่เขาไปชวนทางนู้น
นะงั้นต่อเพลงมา
เอ้า
เก้าเก้าเก้า
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ปลาก็ต้องแต่มองเพราะในคลองมีหอยปูปลา เก้าเก้าเก้า เป็ดอาบน้ำในคลองปลาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
โอ้โหสุดยอดครับผม
โอ้โห นี่เป็ดหรือเด็กแรปเนี่ย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ อะไรกันโอ้โห
ผมก็นึกว่าบอยบีมาซับเดี๋ยวซับเดี๋ยว
ไปไหนแล้วมานี่
พี่ครับ
มานี่เอ้าแล้วอีกทีมนึงไปไหนอะ
ไปแพ้ไหมแพ้ภัยตัวเองอายไปแล้วครับ อ๋อยังแล้วพี่มาจับมือผมทำไม
นะครับเนื่องจากว่านะครับกติกาของเรานะครับเชิญยืนเรียงตามข้อเลยครับเชิญเรียงตามข้อเลยครับพี่อยู่ข้อ3นะครับพี่อยู่ข้อ2ครับเดี๋ยวพี่อยู่ข้อ1นะครับเนื่องจากว่าทางเรานะครับถือว่าเป็นโชคจริงๆนะครับถือว่าเป็นโชคนะครับการที่เราจะเอาซองใครไว้ใต้โต๊ะเราไม่มีการบอกคณะกรรมการก็ไม่ทราบนะครับคณะกรรมการการจัดงานก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ได้
ครับ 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 ครับ
ตามข้อก็คือครับ
นะครับ ถ่ายรูปนะครับสื่อมวลชนจากทุกแขนงมาเลยนะครับ อาชญากรรม191หนังสือผ้า
เอกครับผมที่ 2ครับข้อ2 ครับ
เอาไม่ใช่ ที่สองครับ เอา
เชิญครับพี่
พี่รับคู่ครับรับคู่
รับคู่ครับรับคู่ครับถ่ายรูป
เพราะมีพี่สองคนไม่กล้าครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับ
รางวัลที่3ครับ
ตอนที่สามมา
แต่คนนี้ครับผมถูกใจมากครับ
ครับ
ผมขอถือวิริยะอุตสาหะจิตตวิมังสาครับ
ตามสะดวก
เป็นของรางวัลมอบให้อีกชิ้นหนึ่งครับ
ครับ
เนื่องจากว่าท่านโอ้เขาเก่งมากสามารถไปเชิญ เอ็มวีได้เลย อีกชิ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยครับ
พี่นี่เป็นอัศวินม้าขาวของโต๊ะนั้นเลยนะ
ขอกราบพระคุณนะครับมิสเตอร์โฮริโกชิด้วยนะครับ
นะครับ
ในการนี้นะครับอ่ะช่วงต่อไป
อ่ะ ครับ
สักนิดหนึ่งแล้วกันเอาของรางวัลมาก่อน
อ่ะเอามาครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเยอะๆตรงนี้นะครับเราเอามาโชว์ไว้ตรงนี้นะครับ
ครับไม่แจกไม่แจกครับใช่นะครับ
แล้วเก็บกลับบ้านนะฮะ
เดี๋ยวตัวนี้ที่บ้านผมยังไม่มีนะ
ไหนอยากได้ของรางวัลออกมาสี่ท่านเลย
ท่านที่หนึ่ง
ท่านที่หนึ่งครับ
ท่านที่สองครับท่านที่สองครับ ท่านที่สองท่านที่สามครับท่านที่สามมาเลยครับ
มาเลยครับ
ด้านนี้มีไหมด้านบกสด้านนี้มีไหมโต๊ะนี้โต๊ะนี้ เอามาครับเอามาครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
เอาแข่งทีเดียวสองคู่เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ได้เลย
ไม่ใช่อ่ะ
ได้เดี๋ยวผมช่วยเชิญครับ
เชิญครับเชิญ หันหน้าเข้าหากันครับ เว้นช่องว่างสักนิดหนึ่ง
เต้น
นะครับ
โอเคครับพร้อมครับคุณดูคุณหนครับผม
โอเคเดี๋ยวพร้อมนะพี่ลองยื่นมือขึ้นมาโอเคไม่ถึงกันนะ
ไม่ถึงกันนะครับไม่ถึงกันนะครับ
ใช่ได้
ชี้
ชี้
นะครับ
ครับ
หนึ่ง
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่พูดก่อนพี่พูด
โอเคขอบคุณมากนะครับ
เอางี้แหละเอางี้แหละ
ไม่ต้องอธิบายแล้วแพ้แล้วเชิญครับขอบคุณมาก
เชิญเลยครับ
เชิญครับพี่
พอเร็ว
นี่แหละ รุ่นเฮฟวีเวท
เธอไม่รัก ได้ส่งดอกไม้วันก็บอกรักเธอ ได้ส่งดอกไม้วันก็บอกรักเธอ ฉันชอบ รักขนาดนี้ อย่ามาโม้เธอจะอย่าหวัง